ความน่าจะเป็นเบื้องต้น สวัสดีครับน้องๆทุกคน พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับ ในวันนี้น้องๆจะได้พบกับความรู้เรื่องความน่าจะเป็นเบื้องต้นกันนะครับ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าความน่าจะเป็นเบื้องต้นหมายถึงอะไรนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปที่บ้านของวินกันดีกว่าครับ เพราะว่าวินเพื่อนของเรากำลังจะให้คุณพ่อสอนเรื่องนี้ให้อยู่พอดีเลยครับ พ่อครับ เมื่อกี้นี้วินเดินผ่านหน้าโรงเรียนกวดวิชามา เห็นเขาติดป้ายรับติวเรื่องความน่าจะเป็นด้วยครับ วินเลยอยากทราบว่าความน่าจะเป็นนี้หมายถึงอะไรล่ะครับ นี่แสดงว่าวินยังไม่ได้เรียนเรื่องความน่าจะเป็นใช่ไหมลูก ครับพ่อ คุณครูบอกว่าจะสอนเรื่องนี้อาทิตย์หน้าครับ แต่ว่าวินอยากให้พ่อสอนให้วินก่อนได้ไหมครับ ได้สิวิน ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักความหมายของความน่าจะเป็นกันก่อนนะ ความน่าจะเป็นหมายถึง โอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้น หนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สอง อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือ สาม ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพ่อว่าโอกาสของเหตุการณ์นั้นๆจะมีผลเป็นอย่างไร ผลของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์อาจจะไม่เหมือนกันนะวิน การที่เราจะตอบได้ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์จะมีผลเป็นอย่างไรได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทราบอะไรจากเหตุการณ์นั้นๆ เพราะบางเหตุการณ์มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอน บางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้ และบางเหตุการณ์ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น พ่อพูดอย่างนี้วินอาจจะยังไม่เข้าใจ พ่อว่าวินลองดูตัวอย่างข้อนี้ก่อนดีกว่านะ สุชาตินำไข่นกกระทามาฟัก ยี่สิบ ฟอง เรามาดูความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้กันนะลูก หนึ่ง เหตุการณ์ที่ไข่นกกระทาจะฟักออกมาเป็นตัวทั้ง ยี่สิบ ฟอง เหตุการณ์นี้ ไข่นกกระทาอาจจะเป็นตัวทั้ง ยี่สิบ ฟอง หรือเป็นตัวไม่หมดทั้ง ยี่สิบ ฟองก็ได้นะครับวิน เพราะไข่แต่ละฟองที่นำมาฟัก ก็มีทั้งโอกาสฟักเป็นตัว และโอกาสที่จะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ทั้งนั้นเลยครับ สอง เหตุการณ์ที่ไข่ที่ฟักออกเป็นตัวจะเป็นลูกนกกระทา ไข่ที่ฟักออกเป็นตัวเป็นลูกนกกระทาอย่างแน่นอน เพราะไข่ที่นำมาฟักเป็นไข่นกกระทาครับ สาม เหตุการณ์ที่ไข่ที่ฟักออกเป็นตัวจะเป็นลูกไก่ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลูกไก่ เพราะไข่ที่นำมาฟักทุกฟองเป็นไข่นกกระทานะครับ เป็นไงครับวิน พอจะเข้าใจเรื่องความหมายของความน่าจะเป็นบ้างหรือยัง เริ่มเข้าใจแล้วครับคุณพ่อ งั้นมาดูตัวอย่างสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะ ในกล่องใบหนึ่งมีลูกอมอยู่สี่รส คือรสส้มสองเม็ด รสองุ่นสิบเม็ด รสบ๊วยห้าเม็ด และรสนมแปดเม็ด พ่อจะตั้งคำถามเรื่องความน่าจะเป็นของเหตุการณ์จากสถานการณ์นี้ แล้วให้วินเป็นคนตอบคำถามของพ่อนะลูก ได้เลยครับพ่อ ถ้าพ่อต้องการหยิบลูกอมในกล่องโดยไม่มอง หรือที่เรียกว่าการสุ่มหยิบลูกอมจากกล่อง ครั้งละหนึ่งเม็ด วินตอบคำถามต่อไปนี้ของพ่อนะลูก ข้อหนึ่ง จะมีโอกาสหยิบได้ลูกอมรสอะไรบ้าง เพราะอะไรครับ มีโอกาสหยิบได้ลูกอมรสส้ม รสองุ่น รสบ๊วย และรสนม เพราะในกล่องมีลูกอมรสส้ม รสองุ่น รสบ๊วย และรสนมเท่านั้นครับพ่อ ถูกต้องครับวิน ต่อไปข้อสอง จะมีโอกาสหยิบได้ลูกอมรสใดมากที่สุด เพราะอะไร รสองุ่นครับ เพราะในกล่องมีลูกอมรสองุ่นมากกว่ารสส้ม รสบ๊วย และรสนม ข้อสาม จะมีโอกาสหยิบได้ลูกอมรสใดน้อยที่สุด เพราะอะไร รสส้มครับ เพราะในกล่องมีลูกอมรสส้มน้อยกว่ารสองุ่น รสบ๊วย และรสนม ข้อสี่ จะมีโอกาสหยิบได้ลูกอมรสมะขามหรือไม่ เพราะอะไร ไม่มีโอกาสเลยครับ เพราะในกล่องไม่มีลูกอมรสมะขามอยู่เลย ข้อห้า ถ้าสุ่มหยิบลูกอมครั้งละเก้าเม็ด มีโอกาสที่จะได้ลูกอมรสเดียวกันทั้งเก้าเม็ดหรือไม่ครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ เพราะในกล่องใบนี้มีลูกอมรสองุ่นมากกว่าเก้าเม็ดครับ เก่งมากครับวิน ตอบได้ถูกต้องทุกข้อเลยลูก เอาล่ะ จากสถานการณ์เดียวกันนี้ พ่อจะลองตั้งคำถามใหม่ให้วินตอบนะ ในกล่องใบหนึ่งมีลูกอมอยู่สี่รส คือ รสส้มสองเม็ด รสองุ่นสิบเม็ด รสบ๊วยห้าเม็ด และรสนมแปดเม็ด สุ่มหยิบลูกอมครั้งละหนึ่งเม็ด ให้วินตอบว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้ เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เหตุการณ์ใดอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือเหตุการณ์ใดไม่เกิดขึ้นเลยนะลูก ครับพ่อ หนึ่ง เหตุการณ์ที่หยิบได้ลูกอมรสส้ม รสองุ่น รสบ๊วย หรือรสนม รสใดรสหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ สอง เหตุการณ์ที่หยิบแล้วได้ลูกอมรสส้ม เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ครับ สาม เหตุการณ์ที่หยิบแล้วได้ลูกอมรสองุ่น เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ครับ สี่ เหตุการณ์ที่หยิบแล้วได้ลูกอมรสบ๊วย เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ครับ ห้า เหตุการณ์ที่หยิบแล้วได้ลูกอมรสนม เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ครับ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับวิน ข้อหก เหตุการณ์ที่หยิบแล้วได้ลูกอมรสสตรอเบอรี่ เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับพ่อ ถูกต้องแล้วครับวิน เอาล่ะครับวิน ตอนนี้พ่อจะให้วินไปพักทานขนมก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตัวอย่างกันต่อ วินรู้ไหมครับลูก ว่าเหรียญที่เรามีอยู่นี้ก็นำมาใช้ในการเรียนรู้เรื่องความน่าจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับ ทำยังไงล่ะครับคุณพ่อ นี่ไงครับ วินลองดูนะ เหรียญหนึ่งเหรียญมีสองหน้าด้วยกัน คือหน้าหัวและหน้าก้อย ถ้าพ่อโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าต่างๆ จะเป็นยังไงบ้างนะ วินลองคิดและตอบคำถามของพ่อนะครับ ข้อหนึ่ง เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกเป็นหน้าหัว เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ครับคุณพ่อ ข้อสอง เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าก้อย เหตุการณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เหมือนกันครับ ข้อสาม เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าหัว หรือหน้าก้อยอย่างใดอย่างหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนครับคุณพ่อ เพราะเหรียญมีแค่สองหน้า ถ้าหากว่าไม่ออกหน้าหัว ก็ต้องออกหน้าก้อยเท่านั้นครับ ข้อสี่ เหตุการณ์ที่เหรียญออกหน้าหัว และหน้าก้อยพร้อมกันทั้งสองหน้า เหตุการณ์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคุณพ่อ เพราะโยนเหรียญหนึ่งครั้ง เหรียญจะออกได้เพียงหน้าเดียวครับ ถูกต้องทุกข้อเลยลูก เก่งมาก เอาล่ะ ใกล้เวลาทานข้าวเย็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นพ่อจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะวิน เป็นไงบ้างลูก พ่อจะสรุปความรู้ที่วินได้เรียนมาในวันนี้นะ โอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้น เรียกว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือใช่แน่นอน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะใช่หรือไม่ใช่ ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ วินเข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นแล้วครับคุณพ่อ ขอบคุณที่สอนวินนะครับ เอาล่ะครับน้องๆ เวลาหมดลงซะแล้วครับ วันนี้น้องๆเข้าใจความหมายของเรื่องความน่าจะเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไงก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ